สวัสดีทุกคน วันนี้มาวัดราชบูรณะนะคะ โอ้โห พอเราผ่านเข้าไปนะทุกคน เหมือนแบบเรามาอีกโลกนึงเลยอ่ะ อุ้ยคนเยอะมากวันนี้ อากาศยามเย็นนะคะ อ่ะก็อาจจะเร็วไปแต่ว่าอันเนี้ยช้าๆเลย นี่ก็คือเป็นวัดนะของ จังหวัดอยุธยาอีกที่หนึ่ง ซึ่งเหลือเท่านี้แหละทุกคน นี่ก็มาครั้งแรกนะคะ ข้างในคือสวยมากนะ
เดี๋ยวนี้ร้อนเลย เนี่ยแบบนี้
ไปทุกคนเราจะพาไปดูข้างในกัน ท่านแทน สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เหลือเท่านี้แหละทุกคน เท่าที่เห็น คนมากันเยอะอยู่นะวันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ที่10นะ ครั้งแรกนะคะที่มาวัดบูรณะเนาะ โอ้ ไม่รู้จะอธิบายไง เพราะว่าไม่ได้อ่านประวัติมาเลย <laughs> มีต้นพุทราเนาะ